สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะไปดูคุณยาย อยู่แต่กับสวน เบิดมื้อ จนตะเว็นตกพู้นแหละ หาสับหญ้า สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้อง ตอนนี้นะ 5 โมง 14 นาที สวัสดีคุณยาย
สบายดี
อันนี้คือเครือหมากถั่วหยัง ถั่วปีบ่ มันเกิดเองหรือเจ้าปลูกนี่นะ ปลูก เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ฝังไปทั่วเบิดแน่ หมากถั่วหมากแตง แต่ว่าบางหม่องก็ได้กิน บางหม่องก็บ่ได้กิน เครือหมากถั่วปีแล้วว่ะ
มันก็ปุ๋ยมาใส่นี่นะเขียวเลยดิ หลกอันนี้มาปลูกอีก
ต้นดอกแคเพิ่นเอามาปลูกไว้ สิติดบ่
ติดแหละ ละแต่หึงเด้
ต้นบักหุ่งก็ฝังรอบๆ สระ แต่ว่าส่วนใหญ่บ่เป็น เห็นออกลูกอยู่ต้นเดียว ข้อยบอกแล้ว ในคันสานี่ปลูกมันบ่งาม เป็นดินเหนียวดินหิน มันบ่ค่อยเป็น ปลูกหมากหุ่งมาหลายปีแล้ว ปลูกมา 2-3 ปี ก็บ่เป็นจักต้น ต้นฮอดบ่ใหญ่
แค่บ้านกับคนเบิดซะ ได้ยินอยู่ให้คน
เครือสตัน ปีก่อนนี่มันมีต้นกุงพี่น้อง ต้นบักใหญ่นี่ บ่าวหมีให้เขาตัดลง เพราะย่านมันโค่นเนาะ ส่วนใหญ่หน้าฝนนะมันสิแบบเจอพายุลมแล้วมันสิโค่น ย่านมันลงไปทับบ้านสวน ก็เลยสั่งให้เขาตัด ต้นหมากมี่ต้นนี้ก็บ่เห็นเป็นหมากเด้ แต่ว่าบ่แม่นเกือบ 10 ปีแล้วบ่ หรือ 6-7 ปีล่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าต้นนี้นะเป็น 2 ปีแล้ว เป็นตั้ง 10 กว่าลูก ข่าหลายหลาย มีอยู่ทุกสวน ปลูกอยู่ทุกที่ หั้นบ่เคยได้ขายเบิ่งแหน่ มีแต่กอข่า กอส่ำอีหยังนี่ อยู่สวนนั่นแฮง มีทุกสายพันธุ์ ข่าแดง ข่าน้อย ข่าใหญ่ มีเบิด <coughs> หมากม่วงอันนี้ปลูกปีกว่าแล้ว บ่เป็นหมาก ซื้อมาต้นหนึ่งหลายแสนอยู่ อย่าไปหักมันยาย ต้องหาไม้มาผูกไว้ ง่ามันเลื้อย ตอนซื้อมาน่ะออกลูกอยู่เด้ สองลูกสามลูก บัดปีนี้พัดบ่เป็นเลย แต่ว่ารอลุ้นปีหน้า มันสิเป็นบ่
มีแต่เหี่ยวเขียดนะมึง มากินกันตะกี้หลาย
กล้วย กล้วยก็บ่ได้ปลูกเป็นสวน แต่ว่ามีทุกที่ แต่ว่าปลูกในคันสระนี่งามงาม ต้นน้อยหน่า จักเอิ้นพันธุ์หยังบ่ลืมแล้ว ซื้อมาต้นละ 120 บาทพุ้นเด้ ปลูกก็บ่ค่อยงาม ดินมันแน่นหรือจั่งใด บ่ค่อยแตกยอด น้อยหน่าอันพันธุ์ใหญ่ๆ อะ ลูกละโล ลูกละโล โลกว่า แต่ว่ามันต้นนี่งามอยู่ทุกหม่อง ว่าแต่ปลูกในไส มันต้น 5 นาที กล้วยนั่นนี่งาม ปลูกมาประมาณ 7-8 ปีเด้ อยู่ในนี่นี่ แต่ว่างามเนาะ ต้นบักใหญ่ๆ สูงๆ หลายหวีอยู่ แปดหวีเก้าหวีพุ้นเด้ นี่เบิ่งแหน่ มีต้นบักฮุ่ง แล้วปลูกเบิดซุหม่องยายอะ เนี่ย บักฮุ่งเนี่ย พวน พวน มาปลูกไว้ มาปลูกใส่แถวนี้ ต้นบักพร้าวบ่าวหมีนี่กะงามอยู่เนาะ ต้นท่วมหัวแล้ว แต่ว่าต้นนี้ต้นน้อย นั่นบักฮุ่งเห็นบ่ เป็นหมาก อุ้ย ต้นน้อยๆ นะก็เป็นเด้ นี่ ต้นน้อยๆ หนึ่งเด้ เตี้ยๆ มันสองต้นเนาะ ต้นน่ะก็บ่ซ้ำแขนซ้ำ แต่ว่าออกลูกเสย ติดลูก อันนี้เจ็ดลูกเนาะ ต้นบ่ใหญ่ เป็นอยู่สองต้นนี่ล่ะ มะเขือพี่น้อง ถึงว่าต้นสิบ่งามแต่ก็ออกลูกอยู่เด้ เบิ่งแหน่ เป็นหมากเสยไหม ต้นบ่งามแต่ว่าออกลูก สวนก็ฮกฮก มีแต่ของปลูก จักปลูกอีหยัง เต็มอยู่ โหระพาก็ปลูกเต็มอยู่ บอกว่าอย่าปลูก อย่าปลูกตรงนี้
ใช้งามันก็เป็น
นี่แน่ คุณยายขุดทิ้งแล้ว เยอะแยะมากมายก่ายกอง มะเขือเป็นหมากเสยท่านผู้ชม เนี่ย หลายลูกอยู่เด้ เนี่ย มะเขือ เนี่ย ออกหมากออกลูก เนี่ย เฮ้ เต็มอยู่ แล้วสิขุดไปไสละยาย ขุดถิ่มหรือว่าขุดไปปลูก ขุดถิ่ม อันที่เห็นบ่แม่นหยังมีพี่น้อง มีแต่โหระพา มันหลายแล้วมันก็บ่ค่อยได้กินดอก ปลูกไว้กะ มันหก คุณยายขุดทิ้ง คุณยายบอก มันหลายเกิน เบิ่งแหน่ อันฝั่งนี่ก็เต็มอยู่ มีแต่โหระพา มันหงำกันอยู่ เอาไว้แค่ต้นเดียวสองต้นก็เหลือเฟือแล้ว บ่ค่อยมีไผกินดอก สรุปคุณยายขุดทิ้งนะจ๊ะ บ่ได้ขุดปลูก นี่แน่ มันงำ ข่อยยังว่าอย่าเอาของอันนั้นมาปลูกในนี่
เก็บกิน
มีแต่เหง้าใหญ่ๆ อันนี้คือดอกหญ้าเด้พี่น้อง บ่แม่นดอกไม้เด้ มันเป็นหญ้า มันเป็นต้นหญ้าเนาะ หญ้าคล้ายๆ คือดอกกระจายอะ เอิ้นดอกหยัง ดอกบานไม่รู้โรยอะ มันเป็นหญ้า บ้านสวน สมชื่อว่าบ้านสวนเด้ ปลูกทุกอย่าง มีทั้งผัก มีทั้งต้นไม้กินหมาก มีทั้งต้นดอกไม้ เบิ่งแน่นี่ ปลูกก็บ่ได้ใส่หยังเด้พี่น้อง ปลูกเสียบไว้ซื่อๆ เนี่ย หลายโพด สุดท้ายคุณยายขุดทิ้งหมดแล้วฝั่งนี้ มันฮกเนาะ มันก็สิโล่งบัดนี้ ปลูกก็บ่ค่อยได้กิน นี่แน่ คันเม็ดมันหล่นแฮงก็สิหลายคัก
เออ
ข่อยว่าสิเอาต้นมะพร้าวปลูกอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งหรือสองต้นนี่ล่ะ อาจจะปลูกต้นหนึ่งอยู่หั่น ต้นหนึ่งอยู่นี่ อันนั้นสามต้นเนาะ มะพร้าว หนึ่ง สอง สาม ว่าสิปลูกอีกสี่ต้น ห้าต้น สิได้กินหมากก็ได้พี่น้อง มะพร้าวปลูกยังบ่ทันฮอดปีซ้ำ ปลูกช่วง น่าสิเป็นช่วงมกราบ่ หรือธันวานี่แหละ ขึ้นสูงเบิดแล้ว
งามเนาะเว้ย
เอาออกแล้วโล่งคักบัดนี้ ต้นมะเขือแล้วยังเป็นหมากอยู่
เบิ่งบักม่วงก็จนขึ้นบ่ได้ ม่วงได้อยู่นี่
ผู้ใดเอาต้นมะม่วงมาปลูกอีกแล้ว
แล้ว
บอกว่าต้นมะม่วงอย่ามาปลูกแถวนี้ แบบมันใหญ่แล้วมันต้นบ่ได้น้อย
มันปลูกไส ปลูกง่ายเด้อ
เอาไปปลูกรอบฮั้ว พอมันใหญ่ก็ตัดถิ่มคือเก่า นี่แน่โหระพาคุณยาย มันรกดีนัก คุณยายบอก เห็นบ่ แปนเอิดเติดบัดนี้นะ
อันนั้นก็มันงำกกพร้าวเท่านั้น
อยู่พุ้นก็งำกกพร้าว บ่จัก กกบักฮุ่ง กกพร้าว โหระพาเต็มอยู่ คุณยายเข้าสวนได้บ่ว่าสิบ่แปน แปนเอิดเติด นี่ ไผอยากได้เอาไปปลูก
มะเขือนี่ก็มันอันนั้นแหละได้นี่
อย่าขุด บ่ อย่าขุดมัน ปามัน มันยังเป็นหมากอยู่ เริ่มค่ำแล้ว อย่าบอกนะ อยู่หั่นก็ไปขุดเอาอีกนี่ ข้าวก็ออกแล้วเด้พี่น้อง นี่ กำลังออกเนาะ พุ้น ทางนั้นน่ะออก ยังบ่ทันออกเบิด นี่ อันนี้แก่แล้วนี่ ข้าว ข้าวมันเป็นข้าวดอ 3 เดือน พอข้าวออกแล้วเดือนหน้าสิได้เกี่ยวแล้วบัดนี้ ประมาณสิได้เกี่ยวช่วงออกพรรษา หลังออกพรรษา ประมาณนั้นเนาะ ของยายรุ่นน่ะออกหลายแล้ว นี่ ข้าว <coughs> อันนี้ดำนำหลังได้ไฮ่ตากล้า เริ่มออกแล้ว บรรยากาศทุ่งนา พอเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกคือเก่า ปลูกผัก ปลูกข้าวโพด ปลูกบวบ แต่ว่าปีนี้ก็จักสิปลูกหยังแหน่ หมากถั่วนี่เบิดแล้ว นี่ ต้นหมากหุ่งคุณยายนั่นนี่เนี่ย 2 ปี 3 ปีอยู่เด้ ยังเป็นหมากเสยแหม เพราะว่าอยู่นี่มันนอน มันเป็นโพน มันบ่หึมน้ำ มันเลยบ่ตาย แต่ว่าต้นหมากหุ่งนี่หึมน้ำบ่ได้ ปลูกที่ต่ำบ่ได้ ฝนตกบ่อยก็ตายโลด นี่ หมากหุ่งปุ่ม หมากหุ่งดำเนิน กรอบเหมาะสำหรับการตำส้มตำ ท่านผู้ชม ต้นหมากพริกนี่น้อยนี่เป็นเสยไหม จนสุกอะ หมากพริก บ่งามแต่ว่าออกลูก เบิ่งแน่พี่น้อง ข้าว ข้าวมีแต่กอใหญ่เด้ พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี